กด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะเพื่อนๆไปลอง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับเป็นบ่าวลุปลองช็อปนะครับพาเพื่อนๆมาลองช็อปตัวนี้ อะไรเอ่ย แท้ง ยากำจัดปลวกนะครับเพื่อนๆเคยมีปัญหากันไหมครับนี่ครับ นี่ครับอะไรครับ ปลวก อันตรายนะครับ เดี๋ยวลูกปลาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้โห เพื่อนๆครับ ปลวกทั้งนั้นเลยครับ มาดูอีกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับอันนี้จะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โหปลวกขึ้นหมดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างนะครับฝ้าก็พังครับเพื่อนๆฝ้าก็พังนะครับ ปลวกเนี่ยร้ายจริงๆครับ ฝ้าพัง เนาะ พังหมดเลยครับนี่ มีหลังคาหักด้วยครับ เห็นไหม หลังคาหักเลยนะครับปลวกกินหมดแล้วคิดว่าหลายคนนะครับคงเข้าใจว่า ไอ้ปลวกเนี่ยมันร้ายมากครับกับบ้านนะครับวันนี้บอลุกก็เลย ไปเห็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ไปเห็นนะครับบอลุกเคยซื้อมาใช้และมันก็ ค่อนข้างจะได้ผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้บอลุปลองแลบอลุปลองช็อปนะครับ พาเพื่อนๆมาช็อปไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์กำจัดปลวกตัวเนี้ยแท้งนะครับในราคา350 บาทนะครับซื้อมาจากในเพจนะครับเดี๋ยว บอลุปลองช็อปนะครับจะพาเพื่อนๆมาลองดูว่า ยากำจัดปลวกในราคา350 บาทเนี่ย จะมีประสิทธิภาพแค่ไหน ไปลองกัน วิธีการใช้เจ้าตัวแท้งนี้ก็คือนะครับให้เราเนี่ยสะกิดนะครับสะกิดรังปลวก แป๊บนึงครับ ให้เรานะครับทำการสะกิด ทางเดินปลวกหรือว่าที่รังปลวกนะครับให้เห็นตัวปลวกแล้วก็ พ่นมันเป็นเหมือนเป็นผงนะครับแล้วก็บีบบีบบีบให้มันโดนตัวปลวกนะครับอย่าไปเอาตัวปลวกออกนะครับหรือว่าอย่าไปสะกิดออกให้มันโดนตัวปลวกนะครับและมันก็จะพา ไปติดกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ให้มันตายกันเยอะๆนะครับ บาลุก วันก่อนนะครับบาลุกเคยซื้ออันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับแต่ว่านานมาแล้วนะครับแล้วก็เอาลองมาใช้แล้วนะครับ ซีกนี้นะครับปรากฏว่านะครับนี่ดูผลงาน นะครับตรงนี้เป็นรังปลวกเก่านะครับ ตายหมดเลยนะครับ แต่มันก็ยังขึ้นมาอีกครับส่วนข้างในนะครับ ในส่วนของข้างในบ่าวลุกยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ ก็ จะพาเพื่อนๆไปลองดูกันว่าจะ ได้ผลยังไงนะครับคลิปนี้อาจจะต้องตัดตอนนะครับรอ10วัน20วันแล้วก็มาดูผลกันแต่วันนี้จะพาไป โรยก่อนนะครับ ไปกัน เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้มันก็เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับบ่าวลุปก็เลยนะครับต้องใช้ไฟนะครับเดี๋ยว คลิปบ่าวลุปจะเละไม่เห็น <laughs> มาลองกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะใช้เศษกระเบื้องนะครับจากการเหลือจากการตัดนะครับก็มาแซะแซะเงะๆนะครับแล้วก็ใช้ ไอ้เจ้าแท่งตัวเนี้ยมาแกะกล่องกันครับ นะครับโรยลงไปที่ตัวของ ไอ้เจ้าปลวกตัวร้ายนะครับ มา อะไรเนี่ย อ๋อนะครับอะไรเอ่ย <laughs> ถุงมือ โอเคนะครับเมื่อเขาให้ถุงมือมาแล้วนะครับ เราลูกก็ต้องใส่ก่อนนะครับ นะ มา ใส่ถุงมือเพื่อ อะไรป้องกันการปนเปื้อนนะครับ โดนมือนะครับเป็นสารเคมีเพราะฉะนั้น ต้องระวังนะครับ มาเอาขาด ดึงแรงเกินนะครับ โอเคมา เราลองมาดูกันนะครับจุดแรกนะครับก็คือจุดนี้ นะครับเดี๋ยวรูปลองเขี่ยดูนะครับว่ามีไอ้เจ้าปลวกอยู่ไหมเจอแล้ว เจอแล้วนะครับถอดเลยแล้วกัน ป๊าบนะครับนะเปิดดู อ๋อข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีฝาเขามี นี่มีฝาล็อกปิด พัฒนานะครับรอบที่แล้วไม่มีนะครับ รอบที่แล้ว ไม่มีฝาปิด มาเมื่อเราเจอปลวกนะครับแต่ว่า มันอาจจะไม่โดนตัวนะครับเดี๋ยวลูกจะ ถอนหน่อย ปุ๊บโอ้ รุ่นนี้นะครับไม่เหมือนเดิมรุ่นก่อนเป็นสีเขียวแต่รุ่นนี้เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวลูกก็ นี่นะครับโดนไปแล้วนะครับ1จุดนะครับ ที่สำคัญนะครับเราต้องหลายๆจุดนะครับ ไปจุดอื่นกันต่อ โอ้โห เพื่อนๆครับ จุดนี้ เยอะมากนะครับ เนื่องจากบ้านนะครับไม่มีใครอยู่นานนะครับ เดี๋ยวบอลลูกจะทำการเฉาะดูเจ้าตัวปลวกก่อนฮะเจอแล้วโอ้เยอะมาก เยอะมากตรงไหน โอ้โหเต็มเต็ม <laughs> เป็นไงเพื่อนๆโอ้ยนะครับโดนไม่เต็มๆนะครับ เราไม่ยอมนะครับเราต้องทำ หลายๆจุดนะครับหลายๆจุดแสงเยอะไปนะครับ โอ้โหปุ๊บโอ้โหตรงนี้ดู โอ้ยจะไม่ทันแล้ว ปุ๊บ โดนนะครับ โดนไปนะครับ2จุดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เรามาลองดูกันนะครับโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย เป็นรังเลยนะครับตรงนี้ โอ้โหนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ อยากได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนั้นนะครับ คงจะ อยากเพื่อนๆติดตามกันนะครับ350 บาทจะฆ่าปลวกได้หรือไม่ ไป เจอหรือยัง เจอแล้วนะครับเพื่อนๆเจอแล้ว ปืด ปืดโอ้โหออกมาเยอะเลย นะครับ ผ่านไปนะครับเรามาดู ตรงไหนอีกที่มันเห็นเป็นตัวเป็นตัวกันเลย ครับตรงนี้อีกทีนะ มาหลายๆจุดยิ่งดี ปุ๊บโอ้ยเจอแล้วโอ้ย ปืดปืดโดนนะครับ ขอให้โดนนั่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 นดูครับตัวนี้ขาวจั๊วะเลยนะครับ เอากลับลังไปกลับลังไป ไปเจอเพื่อนๆนะครับแล้วก็ บอกเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนเอ้ย เราต้องตายด้วยกันโอ้ย เราดูว่าจะได้ผลไหมนะครับ ไปจุดอื่นกันต่อนะครับจุดนี้เรียบร้อย จุดอื่นกันต่อตรงไหนเอ่ย ตรงไหนครับปวกอยู่ไหนเอ่ยยกมือขึ้น โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย โอ้นะครับไปเห็นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันตรายนะครับสูงสูงหน่อยสูงหน่อย นี่ฝ้าพังหมดแล้วครับ มา ดูกันว่าเจ้าปลวกนี่มันยังไม่อยู่อีกไหม โอ้ไม่ใช่น้อย โอ้ยปุ๊บยังมีอีกไหม ปุ๊บ โอ้ยมันตัวมันน้อยมากครับตรงนี้ โอ้ยมันหนีมันหนีโอ้ย เฮ้ยโรยก่อน โรยก่อนครับไม่เจอตัวมัน เฮ้ยโรยก่อนครับ โอ้โห มา โอ้ยมันไม่ค่อยมีตัวนะครับ มัน เจอตัวนึง โอ้ย เฮ้ย มันไม่ค่อยมีตัวนะครับเพื่อนๆมันไม่ค่อยมีตัวแล้วอ่ะ ไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหมันกินฝ้าพังแล้วมันก็หนีนะ มันก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามัน น้อยมากเอาโดนไปหนึ่งตัวโอ้โหตัวเดียวเองมันจะช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย โอเคครับ โอ้เพื่อนๆดูสิครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่าขึ้นไปกินไม้ก็แล้วกัน นี่พูดไม่ทันขาดคำ หมดละไม้ โอ้โหมันโหดมากครับ ปืด ปืด ปืดลองดูครับ มันไม่โดนตัวนะมันหาตัวไม่เจอครับเพื่อนๆ เจอไหมเนี่ยโอ้โหนี่ โอ้โหมันกินสนุกหมดเลยนะ มาแล้วแทงมาแล้วจะหายไม่หาย มืด ไม่รู้โดนไม่มีตัวก็ไม่เป็นไร อ่ะไปจุดอื่นกันครับ นี่นะครับที่แบบนี้นะครับอันตรายนะครับ นี่เขาจะขึ้นไปอยู่ในที่แบบนี้ ขึ้นมาทางนี้แล้วก็โผล่ข้างบน โผล่ข้างบน แล้วก็กิน นี่โอ้โหนี่เจอแล้ว โอ้ยอยู่ตรงนี้เองโอ้ยไอ้ จัดการมันโดน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งมืด อันตรายชิบ แม่เจอแล้วลงมา ลงมา โอ้ย มันอยู่ตรงนี้เนี่ยปุ๊บปืดโดนเข้าไป ปืดโดน มาดูตรงเกิน โอ้ยตรงนี้มันรังมันนี่นะ โอ้โหขึ้นไปครับปืด ปืด ขาวจั๊ว ปืด โดนไปหลายตรงนี้ปืด ปืดนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โดนเข้าไป เอาพังหมดแน่ บ้านนะครับพังหมด เฮ้ย โอ้ยตรงนี้ก็มีโอ้โหเยอะมากปืดโอ้ยออกน้ำปูดนะครับ เรามาดูกันว่ามัน นี่ บวกร้าย ร้ายมากผมเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ มามุมนี้กันโอ้ไม่มีนะครับ ไม่มีตัว ปุ๊บปั๊บโอ้โหมีอะไรมันวิ่ง ปืด ปืดเลยปืดนี่ เรียบร้อย ขาวจั๊ว ไป แถวนี้พอนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เฮ้ย โอ้ยตรงนี้สบายนะครับ ตรงนี้สบาย ตรงนี้มีที่เหยียบครับ มามีเคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์ โหเพื่อนๆครับผมจะยืนยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวมันก็หล่นใส่หัวนะครับ โอ้ยนั่นไงเจอตัว ปืด ต้องหลีกนะครับเดี๋ยวมันจะหยดใส่ อ๋อตะแคงก่อนตะแคงก่อนเวียงขึ้นไปปืดนี่ชัดชัด ลองดู มีปวกเพียบเลยครับ ดูตรงนี้อ๋อเขี่ยมลงมา เขี่ยมลงมาพลุบ มา แข็งหน่อย ปืดเข้าไป ปืดเข้าไปโดนกี่ตัว มา เดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่จะใส่ถุงมือทำไมเนี่ยโอ้ย <laughs> มาอยู่นี้มีไหม สรุปคือโอ้โหเปลือกเยอะมากครับเพื่อนๆโอ้โหมันจะอยู่ไหมเนี่ยแท้งของเรา นะครับ ตรงนี้ไม่มีครับ มาข้างบนโอ้โหนี่มันอยู่มันมาอยู่นี่ ปืด เรียบร้อยขาวจั๊ว เอาละครับ ตรงนั้นถือว่าพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา แผ่นนี้กัน ไหวไหมเนี่ย มา คือแบบนี้นะครับบาลุกจะทำการรื้อนะครับ ฝ้าเพดานนี้แล้วก็เดี๋ยวต้องทำ ใหม่นะครับ ก็เลยจะต้อง อ๋อนี่อยู่บนหัวนะครับไม่ได้เดี๋ยวปืดลงบนตัว โอ้โหเยอะมากครับเพื่อนๆไหวไหมเนี่ย โอ้เยอะมากเลยครับ คือเห็นแล้วท้ออ่ะ คือถ้า แท้งเอ๋ยถ้ามันหายเนี่ยนะผมจะโฆษณาให้แบบ สุดยอดเลยอ่ะไม่ต้องเสียเงินหลักแสนนะครับ ทำแบบนี้โอ้โห บวกเอ้ยมึงทำกับ บ่าวแบบนี้ได้ไงอ่ะ โอ้เฮ้ยโอ้ยอะไรนะโอ้ยมีแมลงสาบนี่เลยตัวนั้น มาแล้วมีหนวดด้วย โอ้โห ที่อยู่แมลงสาบเนี่ยมึงต้องเจอกับแผง ปืด ปื้นลงไปแล้วโดนแมลงสาบ ไม่รู้จะอยู่ไหม มาต่อกันนะครับ ต่อกันตรงนี้ ดูครับ ปูแล้วนะครับไม้แผ่นเนี้ย โอ้โห เพื่อนๆครับ อาการหนักมากเลยครับ ลึกท้อเลยครับเห็นแบบนี้ ปื้ดลงไป ปื้ดลงไป นี่ โอ้โหแบบนี้ อาจจะต้องมีการรื้อนะครับ รื้อหลังคาแล้วครับ เห็นแบบนี้หมดใจเลยครับ คงจะซ่อม หนักแน่นอนเลยครับ เพื่อนๆครับ โอเคไม่เป็นไรค่อยๆว่ากันไป นะครับ เอาละครับภารกิจของบรรลุลองแลบรรลุลองช็อปวันนี้นะครับมาเอาไอ้เจ้ายาสารกำจัดปลวกแท้งมาหยดนะครับจริงๆเขาต้องหยดเป็นระยะระยะระยะนะครับประมาณเมตรถึง2 เมตรต่อ1จุดนะครับ แล้ว ทางคู่มือเขาบอกอย่างนั้นนะครับแต่ทีนี้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับรออีก 10-15 วันนะครับเดี๋ยวเราจะบรรลุจะพามาติดตามผลนะครับไม่รู้จะรอได้ไหมนะเพราะว่าดูแล้ว มันผุเยอะมันพังเยอะนะครับถ้ารอไม่ได้ก็อาจจะเลื่อนมาดูผลเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับลองดูว่าปลวกมันลดลงไหมหรือว่ามันตายหมดไหม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอีก10 วันหรือ15 วันเดี๋ยวบรรลุกลับมานะครับเอาผลมาให้เพื่อนๆดูกัน โอเค วันนี้เดี๋ยวบรรลุจะไปต่อนะครับ จุดอื่นก่อนที่มันยังมีปลวกอยู่นะครับ ก็ยังไงก็คงจะ ไม่พาเพื่อนๆไปดูแล้วนะครับไปหยอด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 ไว้นะครับหลายๆจุด แล้วผลจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามพร้อมกันนะครับ อีก10 วัน 15 วันข้างหน้าโอเค เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับบรรลุจะพาเพื่อนๆมาดูผลงานของไอ้เจ้า ยากำจัดปลวกแท้งนะครับที่บรรลุซื้อมานะครับ อ่ะไปกันเลยไปดูกันนะครับ นี่นะครับจุดแรกนะครับ เคลียร์ดูนะครับเคลียร์ดู ไม่มีนะครับ ไม่มีปลวกนะครับ ไม่มีปลวกแล้ว ลองดูนะครับว่ามันจะยังมีปลวกอยู่หรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม จุดแรก ผ่านนะครับ ปลวกไม่มี หนีไปหมดแล้วไปจุดที่สองกัน อ่ะ ตรงนี้เลยมา ดูครับความรุนแรงของปลวกนะครับ วันนี้จ้างช่างเขามา ทำหลังคานะครับก็เลยต้องมาเก็บผลงานก่อน โอ้นะเพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงบ้าง เฮ้ยโอ้โหยุบหมดเลยครับ ดูครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ว่ามันไม่มีตัวปลวกอยู่เลย เฮ้ย เหลือเชื่อ โอ้ย350 บาท ดูตรงมุม เห็นไหมครับ ไม่มีปลวกนะครับ มาดูตรงนี้กันอีก ปุ๊บมีตัวไหม ดูกันนะครับ โอ้ย ไม่มีจริงด้วยครับเพื่อนๆ ไม่มีนะครับ โอ้ย เห็นไหมครับ ไม่มีครับ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆมาดูจุดนี้กันนะครับวันก่อน ตอนมา โรยยานะครับก็ไม่ได้เปิดดูนะครับปรากฏว่าเปิดออกมาโอ้โหเต็มเลยนะครับมีรังด้วย ปั๊บนั่นครับเห็นรอยยาไหม เห็นไหมครับนี่รังมันอยู่ตรงนี้เลยวันนั้นออกมาเป็นล้าน วันนี้ โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆโอ้ยเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่ นึกว่าตัวบวกเมื่อกี้เห็นแวบๆไม่ใช่นะครับ โอ้โห ไม่มีนะครับ ไม่มีสักตัวเดียวไม่เห็นวี่แววเลย โอ้ยผ่านจริงๆมาดูฝั่งนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีนะครับ คือเราจะดูว่ามันมีผลกับจุดที่มันไกลออกไปหรือเปล่านะครับ ไม่มีสักตัวเดียว โอ้ เหลือเชื่อนะครับ ไป เราไปจุดที่บนหลังคากัน เอาเพื่อนๆจำได้ไหมตรงนี้ที่บรรลุมาวาง มาโรยยานั่นยังมีร่องรอยอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปขึ้นไปก่อน โอ้โหทำงานคนเดียวนี่มีใครมาช่วยบรรลุอัดคลิปบ้างเนี่ย โอ้ยเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บรรลุลองแลนะครับบรรลุลองช็อป มาดูกันว่าจะ ไม่บวกไหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โหนี่ปลูกเยอะมากครับเพื่อนๆครับ โอ้ย โอ้ยโอ้โห เละเลยนะครับผลงานของน้องปลวก โอ้ยแต่ไอ้มันไง โอ้เจอแทงเข้าไปเพื่อนๆครับ เหลือเชื่อมากครับ โอ้ยมันตายยกลัง โอ้ย ไม่ โอ้โคตรประทับใจเลยครับ โอเค สรุปโอ้ย สรุปเลยก็แล้วกันนะครับ อ๋อ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะฮะ นะครับจำได้กันไหม มา ลองดูนะครับ นี่ รอยที่บรรลุโรยไว้มันก่อนนะครับไม่ได้ไปแตะต้องมันนะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันไม่มีปลวกอยู่เลยครับเพื่อนๆมันไปไหนหมดโอ้โหมันตายหรือยังไงเนี่ย โอ้ย สุดยอด อย่างนี้ ผมให้10กะโหลกเอ้ย10 ดาว เอ้ย มา นี่ กับเจ้านี่นะครับ350 บาท นี่ ยังมีเหลือนะครับเพื่อนๆยังเหลือประมาณ สัก คร่าวๆสัก 30-40% ของกระปุกนะครับ บอลุปบอกเลยว่าบอลุปลองช็อปวันนี้ทำบอลุปอึ้งตะลึงนะครับว่าราคา350 บาทเนี่ยจะฆ่าปลวกแบบ ถอนรากถอนโคนเลย มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ สนใจแล้วก็มีปลวกขึ้นบ้านขึ้นหลังคานะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับไม่ได้มี รายได้รายเสียส่วนอะไรกันเรียก <laughs> ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางบริษัทหรืออะไรครับแต่ว่าบรรลุลองแลบรรลุลองช็อปนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้บรรลุด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับ10กะโหลก10 ดาว ยากำจัดปลวกไม่ต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นนะครับ350 บาทก็ค่าปลวกได้ ตายเรียบ โอ้ย โอเคนะครับสำหรับบอลุปลองแลบอลุปลองช็อปวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับกับผลงานที่สุดประทับใจวันนี้นะครับแล้วคลิปหน้านะครับบอลุปลองแลนะครับจะพาเพื่อนๆไปลองอะไรกันนั้นครับก็ได้โปรดติดตามบอลุปกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้บอลุปต้องขอลากันไปก่อนกับ เจ้าแทงสวัสดีครับ